สวัสดีครับทุกคนสวัสดียาม สายๆครับวันนี้ก็พาทุกคนมานะครับ ทำบุญไหว้พระที่วัดอาฮง สิลาวาสนะครับ บึงกาฬนะครับทุกคน นี่คือภาพ นะครับ พระอุโบสถ อันงดงาม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอาหงนะครับตัวนี้ก็เป็นต้น ศรีมหาโพธิ์จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ นะครับ สะดือแม่น้ำโขง นะครับ สะดือแม่น้ำโขงและก็ สุดเขตประเทศไทยนะครับ ตรง วัดอาฮงศิลาวาสนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพี่น้องสปป.ลาวนี่คือประตู ทางลง แม่น้ำนะครับ ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากมายผู้คนก็มาอยู่นะครับเดี๋ยวจะเราไปชมแม่น้ำโขงกันเลยครับ
นั่นไงอยู่ข้างบนหัวนั่นน่ะ โอเคไม่มีไม้สอยสอยแหละ
อืม